เฮียยุทธ YouTube The Search เทรดทอง มาอ่านแนวโน้มราคาทองคำแท่งไทยประจำวันพุธที่ 24 สิงหาคม 2565 เวลา 9 โมงเช้า วันนี้แนวโน้มเป็นอย่างไรบ้าง ยังคงเหมือนแนวโน้มเมื่อวานไหมเรามาติดตามไปด้วยกันเลยครับราย day บอกกับเราว่าหลังจากที่ทำ low ต่ำสุดไว้ล่าสุดที่ 29,600 บาท เกิดแรงซื้อดันกลับขึ้นมาจากค่าเงินบาทและแรงซื้อของนักลงทุนทำให้ราคาตอนนี้ขึ้นมาถึง 29,870 บาทแล้ว ตรงนี้แนวโน้มเป็นอย่างไรเรามาดูไปด้วยกันครับ แนวต้านก็อยู่ตรงนี้ครับ แนวต้านอยู่ที่ 30,000 บาทถ้วนครับ 29,900 และ 30,000 เป็นแนวต้านของรายเดย์ล่าสุดตอนนี้ที่กำลังรออยู่ ราคากำลังดันตัวขึ้นราย 4 ชั่วโมงบอกอะไรเราไปดูกันที่ราย 4 ชั่วโมงครับราย 4 ชั่วโมงบอกว่าหลังจากที่ทำโลไว้แล้วที่ 29,600 เกิดแรงซื้อและการอ่อนค่าของเงินบาท ดันราคาทองคำแท่งไทยขึ้นมานะครับ ตอนนี้ยืน 29,700 แนวต้านแรกของเมื่อวานนี้ได้แล้ว แล้วกำลังทดสอบ 29,800 บาทอยู่ จะยืนได้ไหม ถ้ายืนได้แนวต้านต่อไปก็อยู่ที่ 29,900 บาทครับ ตรงนี้ราย 4 ชั่วโมงบอกว่าแนวต้านกำลังถูกทดสอบ 29,800 และแนวโน้มถัดไปแนวต้านก็คือ 29,900 บาท ตรงนี้นักลงทุนทุกท่านต้องพิจารณาดูดีๆแล้วนะครับ เริ่มมีการดันกลับของราคาขึ้นแล้ว แนวรับก็ขยับตัวขึ้นมาอยู่ที่ 29,700 บาทแล้ว ทุกอย่างดันตัวขึ้นอย่างละ 100 บาทตามแกลบของแนวรับแนวต้าน 100 บาทนะครับราย 1 ชั่วโมงบอกกับเราว่ากำลังดันตัวขึ้นอยู่และกำลังเกิดการชนแนวต้านที่ 29,800 บาทอยู่ ยืนได้ไหม ยืนได้ไปต่อเจอ 29,900 บาท แล้วแนวต้านถัดไปอยู่ที่ 30,000 นะครับ ส่วนแนวรับก็อยู่ที่ 29,700 บาท ตรงนี้ถ้ารับอยู่แล้วสามารถทะลุแนวต้านได้นั่นหมายถึงจะขึ้นต่อไปทีละ 100 บาทครับ ตามแนวต้านที่บอกไว้เลย นักลงทุนพิจารณาด้วยตัวเองครับ จะซื้อหรือจะขายจะทำกำไรอย่างไรหรือจะ let profit run กันต่อไปตามที่ให้ซื้อกันขึ้นมาเมื่อวานนี้นะครับ ตอนนี้แนวต้านแต่ละแนวกำลังถูกทดสอบดันตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ต้องรอดูกันดีๆแล้ว let profit run กันต่อไปครับ ดูแนวต้านแต่ละแนวดีๆครับ แนวต้านไหนสามารถเอาอยู่ก็จะมีการย่อตัวลงนะ ดังนั้นตรงนี้ต้องพิจารณาด้วยตัวเองครับ พอร์ตการลงทุนเป็นของท่าน พิจารณาด้วยตัวท่านครับกำไรขาดทุนก็เป็นของท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ มีกำไรรวยรวยรวยกันทุกท่านครับ สวัสดีครับ
นะลองหาจุดต่ำสุดในรอบนั้น แต่ว่าเทรนบางทีเราก็เห็นว่าเฮ้ยมันไม่ได้ลงมาราคาไม่ได้ลงมาต่ำสุดนะ รอบนั้น ใช่